สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนตอนนี้ไออยู่แมคโครนะคะมื้อนี้ไอมาเฮ็ดธุระอยู่ในเมืองนะคะ ตอนนี้ไอก็มีเรื่องอยากเว้ากับพี่น้องนะก็เลยเว้าก่อนเดี๋ยวจะค่อยเข้าไปข้างในแล้วกันนะคะไออยากทดสอบขากล้องพร้อมขากล้องที่ติดในรถหั้นนะก็เลยมาเว้ากับพี่น้อง แล้วก็มีเรื่องที่สิเว้ากับพี่น้องนำนะคะ เรื่องที่ไอปิดบังพ่อใหญ่มาตลอดนะ ถ้าทุกคนที่ติดตามอายบางคนที่ติดตามอายตั้งแต่แรกเพิ่นพี่น้องซึ่งว่าพ่อใหญ่เพิ่นแอนตี้ศัลยกรรมนะคะ ทุกคนถ้าถามว่าตอนที่อายไปเฮ็ดศัลยกรรมนะเพิ่นฮู้บ่เพิ่นฮู้นะคะฮู้แค่อายตัดกรามแค่นั้นเลย ยุบโหนกเนี่ยเพิ่นยังก็บ่รู้เพิ่นยังว่าอยู่มันก็มีแผลเป็นตรงนี้อะนะพี่น้องมันมีแผลเป็นตรงนี้อายบอกว่าอายเจ็บตรงนี้เวลาเพิ่นโทรมาอายสิบอกว่าอายเจ็บตรงนี้เพิ่นก็งงว่าตัดกรามคือเจ็บฮอดตรงนี้อายก็บ่ได้บอกนะคะมันเป็นเรื่องที่อายต้องปิดบังนะคะแล้วก็ทุกเทื่อที่เพิ่นโทรหาอายทุกครั้งที่เพิ่นโทรหาอายเพิ่นก็สิบอกว่า มันมีอะไรแปลกๆ นอกเหนือจากการตัดกราม แค่ตัดกรามนี่หน้าเธอสิบ่เปลี่ยนไปปานนี้เพิ่นว่าจังนี้อะนะ KPP ที่ฉันเคยรู้จักบ่ได้เป็นแบบนี้ เพราะหลายคนถามว่าพ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้เว้าอิหยังบ่เรื่องศัลยกรรมเว้าอยู่จ้ะแต่เว้าบ่ได้ แต่เพิ่นคิดว่าแค่การผ่าตัดกรามอะมันก็คงสิบ่ได้เปลี่ยนอิหยังมากมาย เพิ่นบอกอายบ่ได้หั้นนะพี่น้องว่าบัดนี้ซะอายก็ไปเฮ็ด แต่อายก็บ่ได้บอกหมดว่าอายเฮ็ดอิหยังนำนะคะเนาะแล้วบัดนี้น่ะอ่าเรื่องที่อายปิดบังเพิ่นน่ะอายเฮ็ดตาสองชั้นนี่เพิ่นบ่ได้รู้เด้อจ้ะด้วยความที่ฝรั่งนะคะ ทุกคนหรือผู้ชายนี่ เขาสิบ่ค่อยสังเกต แต่เขาอาจสิคิดว่ามันมันเปลี่ยนไปมันแปลกไปเพิ่นบอกว่า KPP คนที่ฉันรู้จักไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้นะคะ และอายก็ยอมรับทุกคอมเมนต์ที่มันบอกกับอายว่าเฮ็ดมาแล้วหน้าเศร้าเฮ็ดมาแล้วหน้าไม่สวยเฮ็ดมาแล้วหน้าแก่ บางคนกับผิดเถียงกันแบบว่าเงินก็เงินเขาหน้าก็หน้าเขาจะไปลำบากอะไรกับเขากันนักกันหนา อันนี้อายก็ขอบคุณแทนพี่น้องที่เพิ่นเข้าใจอายนะคะ แล้วพอทีนี้เพิ่นเลยว่าขึ้นมาว่า KPP ที่ฉันรู้จักหน้าตาไม่ใช่อย่างนี้ หน้าเธอเปลี่ยนไปแล้วว่าจังนี้นะคะอายก็บ่กล้าบอกเพิ่นจ้ะแต่ว่ามันก็ยังมีแผลเป็นที่โชว์อยู่นะคะ ทุกคนอายคิดว่าถ้าสมมติว่าอายไปแบบนี้เพิ่นก็คงรู้อายบ่บอกนะอายบ่บอกอายอายบ่กล้าบอกว่าไงซะอายบ่กล้าบอกตอนนี้ว่าอายเฮ็ดอีหยังนำแล้วก็มีคนถามอายว่าถ้าสมมุติจะไปเฮ็ดดั้งแบบนี้น่ะแล้วสิบ่เปลี่ยนไปเลยบ่อันนี้อายก็บ่รู้นะคะเพราะเพิ่นบอกว่าถ้าเธอไปทำจมูกเราอาจจะเลิกกันเลย มีคนถามแล้วเจ้าได้เฮ็ดอยู่บ่นี่ดั้งของอายเนี่ยอายทำนะคะอายทำดั้งแต่ว่าอายทำตั้งแต่สมัย สิบ สิบกว่าปีที่แล้วสิบกว่าปีที่แล้ว ตอนที่สมัยเทคโนโลยีมันบ่ได้นำพาคือทุกวันนี้มันบ่ได้มีเทคนิค open บ่ได้มีเอานี่มาใส่นี่มันก็คือซิลิโคนอันหนึ่งมาแปะซิหูดังก็จบนะคะหมื่นกว่าบาทนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ แล้ววันนี้นะอายนะอยากแก้นะคะอายอยากแก้ แต่ถามว่าทำไมไม่ทำพร้อมกันหมดเลย เงินพร้อมแหละพี่น้องปัจจัยหลักเงินพร้อมนะคะ เงินพร้อม ถ้าสมมุติว่าแค่เอาซิลิโคนแปะเขาเนี่ยมันก็สองสามหมื่นก็พอ แต่ว่ามันอายก็อยากตัดปีกจมูกแล้วก็เทคนิค open จากนั้นที่นี่มันหลายสิ่งหลายอย่าง ถ้าสมมติว่าเฮ็ดแบบนั้นนะอย่างต่ำนี่แปดเก้าหมื่นแสนหนึ่งบ่ไปใส่แล้วมาเฮานะมันเป็นเคสแก้นำอายก็เลยบ่ได้เฮ็ดตอนที่อายไปตัดกรามนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ เพราะว่ามีคนบอกอายกับหลาย ๆ คนแหละบอกว่าทำไมไม่เจ็บครั้งเดียวทำไมต้องให้เจ็บหลาย ๆ ครั้งดมยาสลบไปเลยก็ดมยาสลบไปแล้วก็ให้มันเจ็บครั้งเดียวไปเลย อยากเจ็บเธอเดียวอยู่แต่เงินบ่พอ <laughs> เงินบ่พอนั่นแหละค่ะ มันก็เลย อายก็เลยมาเล่าให้พี่น้องฟังว่าอายมีเรื่องปิดบังพ่อใหญ่นะคะตอนที่อายเฮ็ดศัลยกรรมน่ะนะคะ ตอนที่อายเฮ็ดศัลยกรรม ที่อายบอกว่าอายกับพ่อใหญ่เริ่มห่างกัน เพิ่นบอกเพิ่นว่าอายน่ะเว้าบ่ค่อยได้นะคะตอนที่อายเฮ็ดศัลยกรรม พี่น้องก็เห็นว่าอายเว้าบ่ค่อยได้แม่นบ่มันก็เป็นการที่พ่อใหญ่น่ะ เดือนหนึ่งโทรหาอายเทื่อนึงเดือนครึ่งโทรหาอายเทื่อนึงนะคะ การเฮ็ดตามันก็เลยเพิ่นบ่ได้เห็นตอนเริ่มแรกเลยบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เห็นตอนมันเริ่มแรกพ่ออายโทรหาเพิ่นเพิ่นก็คิดว่ามันเป็นการบวมจากการที่ตัดกรามนะคะเพิ่นก็เลยบ่รู้ว่าอายเฮ็ดตานะคะ แต่ถ้าสมมุติเพิ่น เห็นตอนที่อายไป เพิ่นก็บ่รู้คือกันนะคะเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นเป็นคนหนึ่งที่บ่ให้อายเฮ็ดศัลยกรรมบ่ให้อายเฮ็ดหยังเลยเพิ่นมักอายที่อายดำๆหน้าเหลี่ยมๆผมยาวดำนะคะ ทุกคนเออนั่นนะคะแล้วก็การเสริมเติมแต่งอีหยังแบบนี้เพิ่นก็บ่ได้มักตอนที่อายไปเฮ็ดเล็บสีฟ้าพี่น้องจำได้บ่แล้วอายเป็นอายไป เฮ็ดเล็บแบบต่อ พี วี ซี เนาะเพิ่นก็ว่าให้อายว่า เธอน่ะสวยทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วในสายตาฉัน แต่ไม่รู้ว่าเธอจะไปประดิษฐ์ประดอยไปถึงไหนเนี่ยประมาณนี้ก็มีการถกเถียงกันนะคะ ก็เลยเป็นการที่แบบว่า เออไอ้ฉันฉันตาทำตาสองชั้นมานะอายก็บ่กล้าบอกอายก็เลยคิดว่า ถ้าสมมติว่ามื้อหนึ่งเพิ่นไปเห็นอายนะคะแล้วแล้วก็มีคอมเมนต์ที่แบบว่า เป็นเพราะว่าโหงวเฮ้งของเธอ แต่ก่อนเธอโหงวเฮ้งดี เธอเป็นคนน่ารักนะคะ เธอยิ้มแย้ม เธอแจ่มใส เธอแบบว่าออกตี๋ๆพอตายสั้นเดียวเนาะตอนนั้นอะเออยิ้มก็น่ารักเองประมาณนี้ แต่พอเธอทำเอ่อศัลยกรรมมาโหงวเฮ้งเธอไป ก็เลยทำให้ฝรั่งทิ้งเธอ ประมาณนี้ไอ้ก็เข้าใจนะทุกคน มันมีสิทธิ์ที่จะคิด มันมีสิทธิ์ที่จะเว้าได้เม่นได้ แต่ความคิดของอายนะบางครั้งมันอาจจะเป็นเพราะจังหวะชีวิตของอายนะคะจังหวะชีวิตของอายในที่นี้คือ ถ้าคนรู้จักอายแต่แรกๆอายกับพ่อใหญ่นี่ มีเรื่องของแรงกันนี่สามเทื่อแล้วนะคะมันก็จูนจูนจูน จูนกันมาพยุงกันมาเพื่อที่สิอยากพยุงคำว่าครอบครัว นะคะ แล้วอายก็บ่ได้บอกว่า เรื่องหยัง เป็นหยังเรื่องหยังแต่ด้วยความที่อายคิดว่า พ่อใหญ่น่ะ เราเป็นคนที่มีบุญคุณกับอายนะคะ อายก็อะลุ่มอล่วยไป อายก็อะลุ่มอล่วยไป มีคนบอกว่าคนแก่ บางครั้งเขาแก่มา เขาก็อารมณ์แปรปรวน อันนี้อายก็คิดว่าคงสิ บ่รู้เพราะว่าอายก็บ่รู้คือกันพี่น้องมันก็บ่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 ทุกคนดอกพ่อใหญ่เราก็เพิ่งเป็นปีนี้นะคะปีนี้เออแต่ก่อนก็บ่ค่อยสิได้ผิดบ่ค่อยอิหยังกันพี่น้องก็เห็นอยู่เราก็เพิ่งเป็นนะคะอืมเดี๋ยวเราก็อารมณ์แบบนี้แบบนี้หลายคนก็ถามว่าเป็นหยังมีคนถามว่าเป็นหยังเจ้าคือมาเป็นตัวเลือกของเจ้าเจ้าคือแบบ บ่ไปหาคนใหม่เริ่มต้นใหม่ซะ ถ้าเราบ่เอ่ยขึ้นมาว่าเออเธอไปซะ KPP เธอไปซะเธอไปจากชีวิตฉันซะฉันอยากเริ่มต้นใหม่ฉันอยากอยู่คนเดียวฉันอยากไปอยู่บ้านพักคนชรากับหมู่ฉันหรือว่าอย่างไรเนี่ยนะ อายก็ยังอยู่นะคะบ่ได้อยู่เป็นตัวเลือกนะคะบ่แม่นว่าบ่มีคนเอานะคะไม่ใช่ว่าไม่มีคนเอาคนเอาอันน่ะมันมีอยู่แล้วพี่น้องอายก็บ่ได้แม่นคนขี้ฮ้ายปานนั้นนะคะอายก็บ่ได้แม่นคนแบบ สิ้นไร้ไม้ตอกปานนั้นแต่เพียงแค่ว่าหนึ่ง มันอยู่กันมันอยู่กับมันอยู่ในการที่เรา สถานการณ์แบบใด นะคะสถานการณ์แบบใด นั่นแหละค่ะว่าเฮาสิไปต่อเฮาสิพอเฮาเก็บความสัมพันธ์เบิ่งกันหรือจั่งใดถ้าสมมุติเคยบอกกลับไปรอบนี้ เฮาเบิ่งแล้ว มันบ่โอเคเฮาก็เป็นพี่น้องกันอายก็สามารถไปฝรั่งเศสได้นะคะทุกคนไปไปเบิ่งกันนะฮอดเวลามาอายก็มา แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆที่แบบว่าเออพ่อใหญ่แกคงรู้ว่าน้องอายอ่ะมีธุรกิจอยู่ประเทศไทยแกก็เลยอยากให้น้องอายน่ะ มาอยู่ประเทศไทยนะคะที่ให้เพื่อนให้ไปวีซ่าสามเดือนด้วยความที่ไอคิดว่าไอได้ไปแล้วตั๋วมันก็ค่อนข้างที่จะแพงนะคะทุกคนตั๋วมันก็ค่อนข้างที่จะแพงไอก็อยากเฮ็ดวีซ่า ไปแบบหนึ่งปีแต่วีซ่าโตนี่นะวีซ่าสามเดือนประเทศถ้าสมมติเราไปอยู่ฝรั่งเศสสามเดือนไปนี่ เขาต้องไปอยู่ประเทศไทยสามเดือนนะคะทุกคนอยู่ประเทศไทยสามเดือน อยู่ เอ่อฝรั่งเศสสามเดือนเหตุผลว่าเป็นอย่างไอคือขอวีซ่าแบบหนึ่งปีเพราะว่าวีซ่าหนึ่งปีนะถ้าเขาอยากไปเขาก็ไปขอเลยเขาไม่ได้แบบว่ามาอยู่ประเทศไทยหนึ่งปีแล้วไปอันนั้นนี่นะแต่วีซ่าหนึ่งปีไปแต่ว่าการเฮ็ดวีซ่าของพวกไอพวกไอบ่เคย แล่นกับบริษัทเอเจนซี่นะคะก็คือเฮ็ดเองแล่นเองทุกสิ่งทุกอย่างแต่ด้วยความที่ผู้ใหญ่เพิ่นอาจสิคิดว่า มันยุ่งยากหรือเปล่า เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อมันสิผ่านจังนั้นจังนี้ เออเพิ่นก็เลยแบบว่าเธอมีวีซ่าสามเดือนเธอก็มาก่อนแล้วกันถ้าจังใดกะจังว่ากันอีกเทื่อนึงเพิ่นละว่าจังนี้นะคะทุกคนนั่นแหละค่ะเพิ่นก็บ่ได้แม่นคนใจจืดใจดำพ่อใหญ่น่ะเหตุผลของเพิ่นก็คือเพิ่นอาจอยากให้อายน่ะ สบายสบายนะคะมาตอนใดก็ได้แบบนี้นะเมื่อตอนไหนก็ได้อ่ะสามเดือนอาจสิเฮ็ดให้เฮาชีวิตของเฮาดีขึ้นดีกว่าอยู่นำกันหกเดือนแล้วแบบว่า เอ่อ มีความแบบอันนั้นอันนี้หั้นนะไอคิดว่าอะไรพี่น้องมันก็อาจจะเป็นเหตุผลนี้นะคะ นี่แหละไอก็เลยมาว่าให้พี่น้องฟังว่าถ้าสมมติว่าเมื่อที่ไอไป เพิ่นบ่ฮู้ว่าไอเฮ็ดตาสิเป็นแนวใดแต่ว่าโหนกแก้มนี่มันก็บ่ได้เปลี่ยนแปลงปานใดก็ปิดบังได้นะกรามก็ออกไปอยู่ มันก็มันไม่ได้แตกต่างแต่เพียงแค่ว่า ฉันโทรหาเธอ ฉันว่าเธอไม่เหมือนเดิม เพิ่นก็ว่าจะมี KPP คนที่ฉันรู้จักไปไหนนะคะ อืมทำศัลยกรรมแล้วฝรั่งทิ้งนะ เออเขาจะเว้าก็แล้วแต่เพิ่นเนาะเพิ่นสิว่าแนวใดก็ได้ ก็เว้าได้หมดแหละอายก็มาเล่าสู่พี่น้องฟังก็ได้แม่นบ่พี่น้องเอออายก็เว้าให้พี่น้องฟังว่ามันเป็นแนวนี้บางเทื่อน่ะอายบ่ได้อยากปิดบังดอกเอออายบ่ได้อยากปิดบังหยังแต่ด้วยความที่เขาชอบความ original ของเฮาอ่ะ เออ นั่นแหละค่ะ มันก็เลยเป็นการที่แบบว่า แตกต่างกันเฮากับพัดอยากงามขึ้น อยากพัฒนาเจ้าของขึ้น อยากอยากมีสิ่ง อยากมีจุดยืนของเจ้าของ ถ้าสมมติว่ามื้อหนึ่งในความคิดของอายน่ะ ถ้าสมมติเฮางามขึ้นเฮาดูดีขึ้น ทุกอย่างมันเปิดหมดพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์หรือโลกของโลกความจริงถ้าจะไปขายคงขายของอย่างประมาณนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็เลยเป็นความคิดของอายในแบบนั้นนะพี่น้องจ๋านะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยมาเล่าสู่พี่น้องฟังว่าความที่อายปิดบังพ่อใหญ่มาสี่ห้าหกเดือนแล้วอายก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะอายมาแมคโครเนี่ยอายสิไปซื้อพวกอันนั้นอันนี้ไปเฮ็ดคลิปจ้ะพี่น้องมื้อนี้นะมาทักทายไปธุระกับบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งหรอกจ้ะบางเทื่อกะธุระเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ทุกคอมเมนต์อายเห็นอายอ่านอายตอบคอมเมนต์ใดอายบ่ได้ตอบแสดงว่าอายไม่เห็นนะคะ ทุกคน อย่างน้อยนี่เอาอายบอกเลยอายบ่ได้อยู่ผู้เดียวในโลกใบนี้ บางเทื่อเนี่ยอายดูเหมือนอยู่คนเดียว แต่อายมีพี่น้องอายมีหยังมาเล่าพี่น้องฟัง คุยกับพี่น้องนะคะ แล้วก็ที่เพิ่นบอกว่าสิไปยุ่งอีหยังหน้าก็หน้าเขาเงินก็เงินเขานะคะบ่มักก็บ่ต้องเบิ่งอายก็ขอบคุณที่เข้าใจอายนะแล้วก็คนที่แบบว่าจะไม่ดูมันก็ขึ้นหน้าฟีดนี่แหละบล็อกอายไปเลยพี่น้องบล็อกอายไปเลย ถ้าสมมติว่าอายนี่บ่ได้แม่นความสุขของเจ้านะคะอายเฮ็ดให้พี่น้องเป็นทุกข์บล็อกอายไปเลยนะคะเพราะว่าอายก็บ่ได้อยากเป็นทุกข์ให้ไผเกิดมาชาติหนึ่งน่ะอายก็อยากสร้างความสุขให้ทุกคนนะคะเนาะหลายคนก็บอกว่าฉันชอบเธอที่เธอเป็นคำเว้าคำจาการใช้ชีวิตบ่หน้าเก่าหน้าใหม่ฉันก็ติดตาม ฉันก็ให้กำลังใจเธอ เพราะว่าฉันรักที่เธอเป็นไม่ว่าเธอสิหน้าใด เพราะว่าหน้านี่ ทุกคนหน้านี่ถึงหน้าใหม่หน้าเก่า แต่คนน่ะคนเก่า นิสัยเดิม สันดานเดิม การเว้าการจาคือเก่าบ่แม่นว่าหน้าเดิมหน้าใหม่แล้วเฮาสิเปลี่ยนเป็นคนใหม่อายก็ยังเป็นอายนะคะก็มีหลายคนที่ เข้าใจ แล้วก็บ่ทิ่มบ่ปะอาย ให้กำลังใจอายนะคะ ถึงจั่งใดอายก็ขอบคุณพี่น้อง อายบ่ได้เครียดนะคะ บ่ได้เครียด บ่ได้แบบอิหยัง ผู้ใดคอมเมนต์บ่ดีก็บ่เป็นหยังนะคะ เพราะว่าถ้าเรามองเราโฟกัสตรงนั้นก็ทุกข์ใจตายซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนเด้อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้อายเสมอมา